อ่าโอเค สวัสดีครับ ชาวประชาธิปไตย ชาวเพื่อไทย และชาวเพื่อไทย New Generation ทุกคนนะครับผม อ่า ประเด็นที่ยังร้อนแรงอยู่ในสังคมนะครับ <laughs> ตอนนี้นะ ก็จะไม่พ้นประเด็นเดิมๆนะครับอ่าก็มีจังแลนบิดกับ Digital Wallet เนาะ ตอนนี้ก็ขอมาที่ Digital Wallet ละกันนะครับผม จริงๆ ซึ่งจริงเรื่องนี้พูดไปค่อนข้างจะหลายรอบแล้วแหละ อ่า แต่ทีเนี้ย อ่า ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขาเรียกว่า อ่า ปปช ใช่ไหมครับ ทำเอกสารหลุดนะ ซึ่งอันนี้ไม่รู้หลุดจริงหรือเปล่านะครับ เพราะว่าใน อ่า ข่าวอะไรเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้หลุดอะไรเงี้ย มันเป็นแค่ความเห็นนะฮะ ซึ่ง อ่า ในหลักตามกฎหมายของ อ่า มาตรา สามสิบสอง ครับ คือก็ให้อำนาจปปชไว้แหละ แต่ให้อำนาจในทางที่ว่า เป็นการแสดงความคิดเห็น แสดงข้อคิดเห็นข้อกังวล กลัวว่าโครงการนี้จะทุจริตก็เหมือนแบบ เอ๊ะ อ่ะ ฉัน ฉันเตือนคุณไว้หน่อยละกันอะไรอย่างเงี้ย การเตือนไม่ใช่การแทรกแซงนะครับผม คุณมาแทรกแซงไม่ได้นะ เพราะอันนี้ถือว่าเป็นนโยบายของรัฐเนาะ แล้ว อ่า นโยบายตัวนี้นะครับ จะต้อง อ่า พรบเงินกู้เนี่ย จะต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ซึ่ง ก็เป็นเสียงตัวแทนของประชาชนทุกคน แล้วถ้ามันผ่านอะ แล้วมันจะผิดยังไงล่ะครับผม ท่านนายกก็พูดเองนะว่า อ่า มันใช้ระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ โอนเข้าถึงมือประชาชนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ การโกงก็จะไม่เกิดขึ้น แต่โอเคแหละอะ การตั้งข้อสงสัยของปปชว่า เฮ้ย มันอาจจะมีการโกงตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น อะ คุณก็ตั้งไป แต่คำว่าตั้งไม่ใช่มาขวางนะครับผม ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ตั้งคือไม่ได้ขวางครับ ถ้าขวางแปลว่าอะไร เออ งั้นปปชคุณก็ตั้งรัฐบาลขึ้นมาเอง แล้วก็ทำอะไรทุกอย่างเองเลยแล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดจะใช้คำว่าขวางคือมันเกินอำนาจหน้าที่นะครับผม ซึ่งอันเนี้ยผิดนะฮะ ผิด อ่ะ ทีนี้ อ่า Digital Wallet อาจจะได้ช้าลงหน่อยนะครับ ก็ <coughs> ไม่เป็นไร ยังดีกว่าไม่ได้ทำนะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้กำลังซบเซาขั้นรุนแรงนะฮะ เงียบ คนไม่มีกำลังซื้อ แต่เอาจริงๆอะ ถ้าตามสำรวจอะ คือผมว่าคนไทยอะมีเงินเยอะนะ แต่เขาเก็บกันครับ เขาไม่มี เขาแบบ เขาจะไม่เอาเงินออกมาซื้อในภาวะที่มันเสี่ยงตอนนี้ที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นสงครามโลก ทองราคาขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คนจะเก็บเงิน เยอะขึ้น แล้วก็จะใช้แบบย้ำคิดย้ำทำเยอะขึ้นนะฮะ คือไม่กล้าใช้จ่ายนั่นแหละ Digital Wallet ก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้คนอ่ะกล้าออกมาจับจ่ายใช้สอย เพราะว่ามันมีระยะเวลากำหนดเนาะ ถ้าฉันไม่ใช้ตรงเนี้ย อ่ะ ฉันก็จะแบบเสียสิทธิ์ตรงนี้ไปอ่ะ มันก็เป็นการกระตุ้นในระยะหนึ่งนะฮะ เพื่อให้แบบ ค่าเงินหรือเศรษฐกิจมัน มันกระตุกขึ้นมา อ่า ในระดับหนึ่งนะฮะ มันก็จะมีไอ้บางพวกอะที่แบบว่าพอปปช.มาแสดงความเห็นเนี้ยก็บอกว่า เอ้ย Digital Wallet แทงแน่ สมน้ำหน้านู่นนี่นั่น ซึ่งก็ไม่เข้าใจคนกลุ่มนี้เหมือนกันนะครับว่า พวกคุณคิดอะไรกันอยู่นะฮะ ซึ่งคนกลุ่มนี้บางคนก็ก็ได้สิทธิ์ด้วยนะ อืม แต่คุณจะบอกว่า อ๋อ ถ้าไม่ได้หมื่นหนึ่งฉันก็ไม่ได้ worry ฉันก็ไม่ได้แคร์เหรอ เพราะส่วนมากอะไอ้คนกลุ่มนี้มันจะมีทั้งได้สิทธิ์และไม่ได้สิทธิ์ แต่คนที่ไม่ได้สิทธิ์อะจะเยอะ มันก็เลยเชียร์ว่า เฮ้ย ถ้าฉันไม่ได้ มึงก็ไม่ต้องได้กันหมด เฮ้ย เอางี้จริงเหรอวะ มันไม่เห็นแก่ตัวเกินไปหน่อยเหรอครับ เงินตกถึงมือประชาชนทุกคน ปากท้องประชาชนเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าวันหนึ่งคุณจะอดข้าวตายอย่างเงี้ย ไอ้หมื่นหนึ่งดิจิตอลเนี่ย มันต้องซื้อข้าวได้ <laughs> นะครับผม มันไม่ใช่แบบหมื่นหนึ่งที่มันโนขึ้นมาแล้วแบบมันไม่มีอะไรมารับประกันฮะ เออ อยากถามจริงๆนะฮะ จิตใจทำด้วยอะไรนะครับ ชาวบ้านตาดำๆที่เขาไม่ได้มีโอกาส ไม่ได้มีโอกาสที่แบบอยู่ๆปุ้งจะได้รับเงินหมื่น แล้วก็แบบโอ้โหเอาแล้วฉันวางแผนเดี๋ยวไปลงทุน เดี๋ยวไปสร้างอาชีพ เดี๋ยวเอามาจับจ่ายใช้สอยในบ้าน เอามาทำโน่นทำนี่ ให้ชีวิตมันรอด เออ เศรษฐกิจมันก็โดนกระตุ้นเป็นมวลรวม นี่คือประโยชน์นะครับของ Digital Wallet คือมันมันได้ประโยชน์กันทั้งประเทศอะ แต่คุณขวางเพราะอะไรอะ ทิฐิส่วนตัว กูไม่ชอบเพื่อไทย หรือว่าคุณกลัวเพื่อไทยทำได้ อ้าว ถ้าเพื่อไทยทำได้มันก็เป็นผลงานเขาถูกป่ะ ไอเดียใครไอเดียมันสิ เออ นะครับ ทำไมอ่ะ บางทีแบบคุณเห็นเพื่อนสอบได้แบบ โอ้ คะแนนเยอะ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็อิจฉาเขาอ่ะ เฮ้ย หรือคุณเห็นเพื่อนคนนู้นทำดี แล้วได้รับความชื่นชม คุณก็อิจฉาเขา แล้วก็แบบเอาหินไปปาใส่เขา เอาเรื่องอะไรไปใส่ร้ายเขา ให้เขาแบบดูแย่ลง อย่างนี้เหรอครับ คุณมีนิสัยเป็นอย่างนี้กันเหรอครับ นะ ก็ฝากไปถึง กลุ่มคนที่ยังคิดแบบนี้อยู่นะครับผม เออ แล้วก็ฝากอีกนิดนึงเนาะ ไอ้เงินกู้ ห้าแสนล้านเนี่ย รัฐบาลบอกจะใช้เองภายใน สาม ปีนะครับ บางคนที่ยังเข้าใจผิดว่าเพื่อไทยกู้ แต่กูต้องใช้เงิน ขอโทษนะครับ ถ้าคำว่ากูต้องใช้เงินน่ะ ใช้มาตั้งแต่ทุกๆรัฐบาลแล้วนะ ถ้าคุณจะเอาตรรกะนี้นะ ลุงตู่ก็ต้องใช้ ตอนคุณทักษิณก็ต้องใช้ เออ ภาษีเราก็ยังจ่ายเท่าเดิมนะครับ ทุกอย่างเราก็ยังจ่ายเหมือนเดิมหมดนะ ที่ต้องให้รัฐบาลอะนะฮะ แวตยัง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะ ถ้าเออรัฐบาลกู้มาปุ๊บ รัฐบาลบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวขอขึ้นแวตเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ อันเนี้ย อันเนี้ยเจตนาคือชัดเจนว่าเราต้องใช้หนี้กับเขาด้วย อ่ะ นี่แบบรัฐบาลก็ไม่ได้เรียกเก็บอะไรเงินเพิ่มจากพวกเราเลยนะ มีแต่ให้นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะ mindset อ่ะ เปลี่ยนบ้างนะ ชีวิตมันจะได้พัฒนาขึ้นนะครับผม อืม ทำไมเพื่อไทยถึงทำได้อะ mindset เขาดีไง เขาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาไง มันไม่เหมือนบางพรรคที่แบบดีแต่พูดแล้วก็ทำไม่ได้นะครับ จนถึงทุกวันนี้นะครับผม บางพรรคที่เกิดมาใหม่ก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน ดีแต่พูดแล้วก็ทำไม่ได้นะครับ โอเคแหละ คุณอาจจะยังไม่ได้เป็นรัฐบาลอ่ะ แต่แนวโน้มก่อนหน้านั้นที่คุณกำลังจะได้เป็นอ่ะ คุณก็ออกมาบอกก่อนแล้วว่าคุณทำไม่ได้ <laughs> เป็นเพื่อไทยนี่มันไม่ง่ายเลยนะครับผม สามสิบ บาทก็โดนขวาง แต่ก็สำเร็จ จำนำข้าวโดนขวาง แต่ก็ยังทำได้ ดิจิตอลวอลเล็ตหมื่นหนึ่งผมก็เชื่อว่าโดนขวางอยู่แล้วแหละ แต่ความสำเร็จมันก็ต้องจับต้องได้เหมือนกันนะครับผม นะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ คณะรัฐบาลแล้วก็ท่านนายกเศรษฐาทวีสินด้วยนะครับผม ดันดิจิตอลวอลเล็ตเพื่อประชาชนชาวไทยนะครับ กินดีอยู่ดีครับผม สวัสดีครับ